จังหวะนี้นะคะก็คือแบบลงมาเจอคนตี้หนึ่งพอดีนะคะ เพื่อนก็คือตุยไปส่งแล้วค่ะแก แต่ไม่รู้ฉันจะรอดหรือเปล่า แต่ฉันจะไม่ยอมตี้แรกโอ๊ย ดาวหนึ่งแล้วค่ะ แกเพื่อนช่วยฉันหน่อยดาวหนึ่งแล้ว warp กลับก่อนกลัวจะตุยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย ได้ยินมาเสียงเท้าได้ยินเสียงเท้าไหมคะ มันมีเสียงเท้าอยู่ใกล้อ่ะ โอ๊ยไอ้อยู่ไหนอ่ะแก ฉันไม่ชอบอะไรแบบนี้เลยคือแบบฉันหาคนไม่ค่อยเจอแกอุ้ยนี่ อ้า นี่นะ ดาวสองแล้วค่ะโคตรตึงโคตรตึง เหลือสองตัวเหลือสองชุบเพื่อนก่อน ชุบ600ไปเลยเผื่อเพื่อนจะลงมาช่วยเหลือเราได้บ้าง โอ้ย โอ้ยโดนอีกแล้ว โอ้ยแกเฮ้ยตัวไอ้ย่า ดาวดาวดาว เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวปะ ตัวที่สามแล้วเนี่ย
Kill.
เก็บของก่อนเก็บของก่อนเล่นลูกซองไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่เลยเฮ้ยมีเสียงคนอีกแล้วอยู่ไหนอะ นี่ไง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  ช่วยด้วยช่วยด้วย เย้ เก็บสองแล้วค่ะ โคตรตึงโคตรโตมันน่าจะเหลือตัวเดียวนะคะทุกคนหรือไม่ก็สองว้าย ว้ายอ้า โอ้ เก็บสี่ค่ะทุกคนเป็นไงตึงเปล่า